สวัสดีครับเดี๋ยวผมนะครับในเกม Five Nights at Freddy's 3 นะครับ มาต่อด้วยคืน 3 นะครับ แล้วก็วันนี้ ไอ ผมยังไม่ยอมเจ็บปวดคนเดียวแน่นอน ไอคนที่บอกผมเล่นเกมนี้ด้วย มันต้องโดน เอาทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะ มาอยู่เป็นเพื่อนครับ
ไอคนที่บอกกูเล่นเกมนี้ต้องโดนด้วย นะ เห็นภาพนะ อย่าไปไหนนะ
ได้ครับ ไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนี้
เห็นนะ ครับ โอเคครับคืน3นะครับ
รอเลยครับรอเลยครับเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนครับ
ครับครับ ครับครับอย่าไปไหนนะครับ
ไม่ไปไหนครับอยู่เป็นเพื่อนเลยครับ
ครับ โอเคนะครับ ขอรีระบบก่อน เสียว อย่าไปไหนนะ
ไม่ไป อยู่
นะอยู่งั้นแล้วอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะ
จะเป็นกำลังใจให้เลยครับ
ครับ บอกกูเล่นเกมนี้
จะมีเราและนายเสมอ
มองไม่ชัด เฮ้ยกลัว เฮ้ยให้ตั้งใจร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เฮ้ยมาแล้ว
มันเงียบเงียบแล้วมันเสียว
ทำอะไรนะ
เงียบเงียบร้องเพลงร้องเพลงอะไรเงียบเงียบมันเสียว ไม่เอาไม่เอา
มา
ไม่มีนะไม่มีนะห้องข้ามไม่มีนะ
ไม่เอานะนี่เริ่มคืนใหม่เลยเหรอ
นี่คืน3แล้วครับ
อ๋อครับ
ครับไม่เอานะครับ ไม่กล้าหัน
ระวังดีๆนะระวังดี
ไม่กล้าหัน กลัว กลัวมากด้วย
โอ้นี่ใครให้คุณเล่นครับโอ้โหเกมน่ากลัวมากเลย
ก็มึงไง บอกเอ้ยเล่นเกมนี้เล่นเกมนี้
<laughs>
ไม่รู้จะดีใจไหม ไอ้เหี้ยโอ้โหตกใจโอ้แม่งมาแล้วโอ้ยแม่งตกโอ้ตามมาแล้ว
จริงๆ ผมก็ยังไม่เล่นเลยนะครับรอคุณเล่น
ไอ้เหี้ยมันเสียวเสียว เอ้ย
เอ้ย
นาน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 แน่นะมองอยู่เหี้ยกลมหันไปแล้ว
โหตาเขียวๆนั่นเลยใช่ไหม
ไม่เอานะไม่เอานะ ไอ้เหี้ยเสียงเสียงเสียง ห้องข้ามไม่มี
อย่าวันนี้
โอเค โอ้ยมัน error โอ้โห สองอันเลยสองอันเลย
โอ้ตายแน่เลยเออเลอร์แล้วโอ้
ไป reboot เอา reboot เอา
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ อย่าโผล่มานะไม่เอานะ
ตายตายตาย
เอ้ยเสียวเสียวเสียว ไม่เอานะไม่เอานะ
จบแล้วชีวิตจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วเอ้ย เอ้ยไฟดับไม่เอาเอ้ยยังแม่งมองโอ้
จากวันนี้
เอ้ย เอ้ย
<laughs> ตายหา
ตัดเลย
เป็นไงครับโอเคไหมครับ
เฮ้ยยี่มาอีกตัวแล้ว
สองตัวติด
โอ้มาถึงสอง
เห็นไหม
ขอหนึ่งให้ถึงสอง
โคตรใจดีอ่ะ
ใจดีอ่ะ
แม่
น้องหมีมาน้องต่ายน้องหมีมาปุ๊บต่ายมาปั๊บ
ผมนี่ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากเลยครับโอ้โห
ขอหนึ่งให้ถึงสองกันเลยทีเดียว
น่าดีใจน่าดีใจ
ไม่อย่ายอมแพ้ก็เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
ต่ออีกไหม จะต่อย เอาอีกเหรอ
โอ้ยสักรอบครับสักรอบ
โอ้โห ไอคนดูไม่ใช่แบบคนเล่นเนาะเสียว
ขอรอบสุดท้ายเลยครับสุดท้ายเลยครับ
เอาให้ถึงคืนสี่ก็พอแล้ว
ครับครับ ไม่ไหวนะครับคืนสี่ แค่คืนสามยังไม่รอดเลยครับ ไม่มีนะ เอ้ยแต่เอ้ยคือทำไมคืนสามมันไม่มีโทรศัพท์อ่ะแต่ ปกติต้องมีเบอร์
ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยเขาลืมจ่ายค่าโทรศัพท์ไหมครับ
เออน่าใช่นะครับ
ตลกไหม
โคตรฮาเลยครับ
<laughs>
กลัว บอกตรงเลยกลัว เมื่อกี้ยังโผล่เอ้ยทำไมห้อง จะไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวคิดเองหรือเปล่าเมื่อกี้แป๊บนึง เหมือนนี่มันเลื่อนเอง ไม่มานะเมื่อกี้ยังโผล่หัวตรงนี้ปุ๊บมาโผล่ในห้องนี้แล้ว กลัว
ไหนวะรอแป๊บ
ไม่มีนะ
รอไปเรื่อย
โอ้ยเสียว ไอ้นี่ก็ไอ้คนดูไม่เห็นจังเลย รู้ไหมไม่คนเล่นกลัวแค่ไหน แล้วมามีรีสตาร์ทระบบเลยนะ
ๆสตาร์ท
เฮ้ยเหี้ยมาอยู่ข้างๆเยอ
ยังไม่มา
โอ้ย
ะ อีกแล้ว
เรียบร้อยแล้วไม่เหลือ
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาด้วยเอา ไอ้มันมาแล้ว
มาอีกมาอีกหรือเปล่า
โอ้โห ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
จากวันนี้
เอาไม่ประตูไม่มีมันไม่มีอะไรกั้นเลยอะเข้ามาเลยโอ้โห ไม่เอานะไม่เอานะ อย่ามานะ ไม่มีนะเปิดกล้อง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  เปิดห้องข้างนี่คือชัวร์โดนแน่นอน
ไหนดูซิ
ไอ้โอ้ โอ้โหแม่งมาแม่งเฮ้ย
อีกรอบ
โดนอีกแล้ว
โอ้โหโดนกี่ครั้งแล้วเนี่ยจำได้ไหมครับโดนกี่ครั้งแล้ว
ไม่รู้รู้ ตกใจ มากี่ทีนี่คือไม่ซุ้มไม่ เสียง
Is that?
โคตรพ่อโคตรแม่มึงเถอะ
โอ้โหไม่เอา ไอคนบ่อยกูเล่นเกมนี้ไม่รู้หรอก
โอ้เย่
เยี่ยไม่เอา นี่มึงตี 2เอง เดี๋ยว มันใจร้ายกูจังเลย
Five Nights at Freddy's
3ด้วยนะ ไอ้เกมอย่างนี้ไม่มีภาค 3เลยนะ
แน่นอนครับ โหตอนแรกกูสาห์จะให้เล่นแค่ภาคสองนี่ภาคสามออกพอดีเล่นเลยครับสุดยอด
ไม่เอา ขอบคุณครับ สำหรับคำแนะนำ มึงนอนไม่หลับเพราะมึงนี่แหละ
เกมนี่หว่า
เอ้ยแม่งมองเมื่อกี้ ไม่เอานะไม่เอานะ
ไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่กล้าหันนะ
น่ากลัวมากเลยนะครับ
ไม่เอาอะครับ ไม่ไหวไม่ไหว
reboot reboot โอ้ โอ้โอ้
ไม่เอานะไม่เอานะเอ้ยเอาเลยอยู่ ไม่เอานะเอ้ยเย็บ
restart
ไฟกระพริบแล้วไฟกระพริบแล้ว ไม่เอานะไม่เอานะเอ้ยเย็บโอ้โหมองอยู่ มองอยู่ข้างๆว่ะ
อย่าหัน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่า
ตา
ใจเย็นครับ
หันครับอย่าหัน
สู้ตาตาสู้ตาโอ้โหไม่ไหวเอ้ย ไอ้โอ้โหแม่งมาสอง
ขอหนึ่งให้ถึงสองอีกแล้วนะครับแม่
อีกแล้ ว
ใจดีกันจริงๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
วางกาวแล้วตั้งสติก่อนครับวางกาวตั้งสติก่อนครับ
โอ้ผมไม่ไหวแล้วครับ เล่นมากี่รอบแล้ว
สองรอบสาม
สองรอบอีกเหรอ ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
อ้าว
คือมาสองทุกรอบเลย
อ้าวนะครับ วันนี้ก็
ก็จบไปอีกแล้วกับ
ครับ
เฟดดี้
3
สามนะครับ
สามโอ้โห
ผลสรุปคือคืนสามไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่านครับ
น่าต้องน่าเศร้าใจจริงๆนะครับ
มาสองตลอดเลยครับมาสองตลอด
โอเคครับ
คือ อันแรกก็เลวร้ายนะครับความ
มาถึงสองครับ เขาเรียกว่าลดแลกแจกแถมครับ
จริงเล่นไปก่อนแล้วนะครับมาตั้งแต่ตีหนึ่งเลยครับโคตรน่ากลัวเลย
ตีหนึ่งครับมันเล่นแต่ตีหนึ่งอะครับ
คืนแรกเลยใช่ไหมครับได้ข่าวว่าคืนแรกเลย
นี่คืนสามครับ
ไม่ตอนครั้งเล่นที่แล้วครับที่เพิ่งไม่ได้อัดตอนนั้นนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ฝังใจแล้วครับ มาถึงสอง มีตัวรองหนึ่งตัว
โหนอน นี่ไม่ต้องหลับกันแล้วทีเดียว
ไม่หลับแล้วครับ ยิงเล่นตอนกลางคืนด้วย ยิงแล้วเลย
อ๋อ
นะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้อง
พอเหอะพอเหอะ นะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่ไหม
โอเคโอเคครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะครับ ครับ จบคลิปได้ไหม
ก็ได้เลยครับได้เลย
ครับครับครับขอบคุณครับ นะ
จบไปเลยขอบคุณครับ
พอนะเกมนี้พอเหอะแค่นี้นะไม่เอานะ
สวัสดี
โอ้โหพอไม่ไหวคืนสามก็หลับแล้วครับไม่เอานะ
ไม่เป็นไรครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะไม่มีอะไรมากนะครับ Hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับ